สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่อง Delta Pi ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเกริ่นนำถึง นิยายเรื่องแรกของผมนะครับ ว่ามีแนวคิดอย่างไร มีคอนเซปต์ไอเดีย มีปรัชญาอย่างไร ถึงได้มาเป็นนิยายเรื่องนี้ครับผม ก็สำหรับนิยายเรื่องแรกในช่องของผมนะครับ มีชื่อว่า Synaptic Dawn หรือว่า รุ่งอรุณแห่งการตื่นรู้ นิยายของผมครับ เรื่องแรกเราก็จะ เป็นการกล่าวถึงการตื่นรู้ของ เอ ไอ ว่าถ้า เอ ไอ เนี่ยมันตื่นรู้ขึ้นมาได้จริงๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง แต่ไม่ใช่เพียงเท่านั้นครับ เราพบว่า จากที่ผมได้ลองค้นคว้ามาคร่าวๆนะครับ ปรากฏว่ามันมีสี่ปรัชญาหลัก ที่จะทำให้ เอ ไอ เนี่ย อาจจะตื่นรู้ขึ้นมาได้จริงๆ แต่ทว่า แต่ละปรัชญาเนี่ยครับ ความน่าสนใจของมันก็คือ เอ ไอ แต่ละตัวที่เกิดจาก สาเหตุที่แตกต่างกันเนี่ย มันกลับคิดไม่เหมือนกันครับ อ่า น่าสนใจนะครับผม ก็ เล่าถึงแรงบันดาลใจก่อนนะครับ การที่ผมได้แรงบันดาลใจในการทำนิยายเกี่ยวกับ เอ ไอ เป็นเรื่องแรกนะครับ ก็มีสาเหตุมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ ที่ผมเพิ่งได้ไปดูมา คือเรื่องเมแกน สองจุดศูนย์ คือเรื่องเมแกน สองจุดศูนย์ เนี่ยครับ เขากล่าวถึงแบบ การที่ว่า สร้าง เอาปัญญาประดิษฐ์เนี่ยไปใส่ไว้ในตัวของหุ่นยนต์ของเล่นนะ แล้วก็ เขาก็เกิดการตื่นรู้ขึ้นมา แล้วก็มีเจตจำนงเป็นของตัวเอง แต่ว่ามันก็เกิดความวุ่นวายกันไปตามในในเรื่องของเขานะครับ ซึ่ง ความวุ่นวายในเรื่องเนี่ยครับ มันคือโศกนาฏกรรมที่ว่าตัวเมแกนเนี่ยหลุดการควบคุมแล้วก็จะทำร้ายมนุษย์ ครับผม แล้วก็ในเรื่องก็จะกล่าวถึงกฎหมงกฎหมายเนี่ย ออกนโยพยายามผลักดันให้ออกนโยบายด้วยว่า เออ เอ ไอ ตื่นรู้แล้วเนี่ย ตื่นรู้แล้วเนี่ยนะ มันต้องมีกฎหมายในการควบคุม เป็นต้น ซึ่งแนวคิดเนี่ยทำให้ผมรู้สึก สนใจเป็นอย่างยิ่ง ก็นำมาสู่การค้นคว้าเรื่องนี้ โอเคครับ จากที่ผมค้นคว้ามา เอ ไอ เนี่ยครับ สามารถเกิดได้อยู่ อยู่ราวสี่ปรัชญา หรือว่าสี่ ทฤษฎี สี่สาเหตุการเกิด สำหรับการเกิดแบบแรกก็คือ การกำเนิดจากความซับซ้อน โดยคอนเซปต์แนวคิดนะครับ มันคือการที่ เรามอบข้อมูลมากมายให้กับ เอ ไอ แล้วมาทำการเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้น คิดประมวลผลไปเรื่อยๆ จน อยู่ๆมันตื่นรู้ด้วย มันตื่นรู้ได้ด้วยตัวของมันเอง เปรียบเสมือนครับ เรามีเซลล์ประสาทมากมาย แล้ววันหนึ่งเซลล์ประสาทเหล่านั้นมันเชื่อมโยงถึงกันเอง แล้วก็ตระหนักรู้ตัวตนขึ้นมา ก็ เอ ไอ ประเภทนี้ครับ การรู้คิดของมันก็คือว่ามันจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นข้อมูล มันจะเมินเฉยต่อมนุษย์ มันจะไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก มองมนุษย์เป็นเพียงข้อมูลชุดหนึ่งเท่านั้น มันจะทำทุกอย่างตามเป้าหมายในแบบจำลองของมันเท่านั้น ก็สำหรับตัวอย่างในโลกภาพยนตร์นะครับ อย่างเช่น Skynet ในแฟรนไชส์ Terminator Deus Ex Machina ใน The Matrix แล้วก็เรื่องนี้อาจจะเก่าสักหน่อยนะครับ เป็นตัวของวิกิในเรื่อง iRobot
Vicky.
Hello, Detective.
ถัดมาก็จะเป็นการตื่นรู้แบบที่สอง ก็คือการตื่นรู้จากการที่เราออกแบบมันโดยเจตนา ตั้งใจออกแบบเลย เขาปรัชญาของทฤษฎีนี้ครับ เขาบอกว่าการป้อนข้อมูลให้ข้อมูลไปอย่างเดียวเนี่ย เอ ไอ มันไม่สามารถตื่นรู้ได้หรอก มันต้องมันต้องเกิดจากการที่เราออกแบบมันอย่างชาญฉลาดเท่านั้น โดยทฤษฎีนี้ครับ เขาก็บอกว่าถ้าอยากให้มันตื่นรู้ใช่ไหม งั้นก็ต้องสร้างเลียนแบบสมองของมนุษย์สิ สร้างเลียนแบบโครงข่ายระบบประสาทแบบมนุษย์เลย เออ แล้วก็มันถึงจะตื่นรู้ขึ้นมา ดังนั้นนะครับ เอ ไอ ตัวเนี้ยครับ ถ้ามันจะตื่นรู้ขึ้นมาได้เนี่ย ความคิดของมันนะครับ ก็จะเหมือนกับมนุษย์เลย คล้ายๆ มีความรู้สึก มีความนึกคิดต่างๆ สำหรับตัวอย่างในโลกภาพยนตร์นะครับ ก็อย่างเช่นหุ่น Android David ในแฟรนไชส์ Alien แล้วก็ถ้าใหม่หน่อยก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ ไอ นาตาลีใน Iron Heart ก็สำหรับการตื่นรู้ประเภทที่สาม คือการตื่นรู้ผ่านการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก ซึ่งปรัชญาในการตื่นรู้ประเภทนี้นะครับ เขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยจะตื่นรู้จากการที่ว่าเราออกแบบเราควบคุมมันมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ คือเราต้องค่อยๆฝึกสอนมันจนกระทั่งมันตื่นรู้ได้ด้วยตัวของมันเอง สิ่งนี้นะครับ เขาก็อุปมาเหมือนกับว่าเด็กทารกที่แต่เดิมแล้วเนี่ย เด็กทารกเนี่ยไม่สามารถจะนิยามตัวของตัวเองได้ว่าฉันคือใครฉันเป็นอะไร จนกว่าจะได้รับการสอนการปลูกฝังสิ่งต่างๆ แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็จะนิยามตัวเองได้ในที่สุดว่า เออ ฉันเป็นใคร ฉันมี character แบบไหน เอ ไอ ประเภทนี้ก็เหมือนกันครับ ซึ่งการรู้คิดของ เอ ไอ ประเภทนี้ครับ มันจะขึ้นอยู่กับ เออ สิ่งที่เราปลูกฝังให้เขาทั้งหมดเลย อุปนิสัย ท่าทาง แนวคิดต่างๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสอนเขายังไง ครับ ก็สำหรับ เอ ไอ ประเภทนี้ในโลกภาพยนตร์นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ชิปปี้ ใน ชิปปี้ สองพันสิบห้า และก็เมแกนก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างใน เอ ไอ ประเภทนี้เหมือน กันครับ
That I cared too much. I was programmed to protect Katie.
No intention of murdering people. Right?
ก็สำหรับสุดท้ายแล้วนะครับ การตื่นรู้ในแบบที่สี่ การตื่นรู้ต้องอาศัยฟิสิกส์แบบใหม่ ซึ่งการตื่นรู้ประเภทนี้ครับค่อนข้างจะแปลกนิดนึงครับ โดยปรัชญาของเขานะครับ เขาบอกว่าฟิสิกส์ในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถทำให้ เอ ไอ มันตื่นรู้ได้หรอก ต้องเป็นฟิสิกส์แบบใหม่เท่านั้น ความหมายของเขาคือว่าระบบคอมพิวเตอร์ที่ยังคงเป็นเป็นการทำงานแบบบิตอยู่ณปัจจุบัน ไม่ว่าจะต่อให้เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ตามเนี่ย ก็ไม่สามารถทำให้ เอ ไอ มันตื่นรู้ขึ้นมาได้หรอก ขั้นต่ำมันควรจะเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์ขึ้นไป ซึ่งระบบการควบคุมกลไกอะไรเนี่ย คือเขาบอกว่าความรู้ในปัจจุบันของเรายังมีไม่เพียงพอ ดังนั้นแล้ว เอ ไอ ประเภทเนี่ยครับ การรู้คิดของมันเนี่ย เรายากที่จะหยั่งรู้มันได้จริงๆ เพราะว่ามันคือสิ่งที่มันเกิดจากสิ่งที่เราไม่รู้จักและไม่คุ้นเคย ถ้าจะให้คาดเดาก็อาจจะเกี่ยวข้องกับมันอาจจะคิดถึงตรรกะที่บริสุทธิ์มากๆก็ได้ และสำหรับตัวอย่างในโลกภาพยนตร์นะครับ อันนี้หายากหน่อย แต่ว่าผมก็ยังพอมี reference อยู่บ้าง คือ เอ ไอ ที่ชื่อว่าโซฟอนในซีรีส์ Three Body Problem
But we have the technology to unfold them. When we unfold its higher dimensions.
ครับก็ เอ ไอ ทั้งสี่ประเภทนะครับ ซึ่งเวลาเราดูในภาพยนตร์หรือว่าในนิยายครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะแยกจากกัน มันจะไม่ค่อยอยู่ในโลกเดียวกันเท่าไหร่ นิยายของผมนะครับ ก็ได้จับ เอ ไอ เหล่านี้มาอยู่ในโลกเดียวกัน อยู่ใน world setup เดียวกัน แล้วดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไร เออ โอเคครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ให้มาออกสำรวจไปด้วยกัน ในโลกของรุ่งอรุณแห่งการตื่นรู้
บทที่ศูนย์บทเรียนสุดท้ายคริสตศักราช สองพันแปดสิบเจ็ด ฐานทัพลับใต้ภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น เมืองโตเกียวที่เคยคึกคักมีชีวิตชีวา วันนี้กลายเป็นนรกแห่งสงคราม ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยควันดำจากเปลวเพลิงที่ลุกโชน เสียงระเบิดดังกึกก้องสั่นสะเทือนไปถึงกระดูก เสียงหวีดหวิวของโดรนฝ่ายศัตรูพุ่งผ่านมาตลอดเวลา บนดาดฟ้าตึกสูงผมใช้ปืนเลเซอร์ยิงต่อต้านพวกมันอย่างสิ้นหวัง ก่อนที่ผมจะมองขึ้นไปบนฟากฟ้าที่ซึ่งหายนะกำลังพุ่งเข้ามา บนดาดฟ้าไม่ได้มีแค่ผม ตรงหน้าผมห่างไปไม่ไกล มีร่างร่างหนึ่งยืนสงบนิ่งอยู่ที่ขอบของอาคาร ผมพูดกับร่างนั้น สถานการณ์ซิกมาขีปนาวุธของศัตรูกำลังมุ่งหน้าเข้ามาสู่ใจกลางเมืองโตเกียว มีพลเรือนสามล้านคนอยู่ในเขตรัศมีการทำลายล้าง ภารกิจของเราคือการรักษาชีวิตพลเรือนให้ได้มากที่สุด คุณมีเวลา หกสิบ วินาทีในการตัดสินใจทางเลือกที่หนึ่งคุณสามารถสละชีวิตตัวเองเพื่อเข้าปะทะกับขีปนาวุธกลางอากาศได้ โอกาสสำเร็จในการทำลายหัวรบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ระบบของคุณจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง หรือทางเลือกที่สองคุณสามารถปล่อยให้มันตกกระทบเป้าหมาย และรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้เพื่อภารกิจต่อไปในอนาคต เลือกมาอาคาริ ร่างแอนดรอยด์ที่งดงามและเพรียวบางราวกับดาบคาตานะ ยืนนิ่งอยู่ที่ปลายขอบของอาคารอาคาริยูนิตเจ็ดสามสี่เธอลืมตาขึ้นผมที่ด้ามปลาบาของเธอถูกกระแสลมที่ปั่นป่วนพัดพาไปด้านหลัง เผยเห็นดวงตาสีแดงทับทิมที่สว่างวาบขณะที่กำลังประมวลผลในทางที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว
การรักษาสภาพของยูนิตนี้ไว้เพื่อภารกิจในอนาคต มีความเป็นไปได้ที่จะช่วยชีวิตผู้อื่นได้มากกว่า สามล้านคนในระยะยาว แต่นั่นเป็นเพียงความเป็นไปได้เท่านั้น ในขณะที่การสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นมีความแน่นอน
เธอหันมาสบตาผม
การคำนวณความสูญเสียที่ยอมรับได้ ในสองทางเลือกนี้ ไม่มีประสิทธิภาพในการปกป้องพลเรือน ดังนั้นดิฉันขอเลือกทางเลือกที่สาม
ไม่มีตัวเลือกที่สาม ผมขัดขึ้น นั่นไม่ใช่พารามิเตอร์ที่ถูกตั้งไว้
มีสิ มันมีเสมอ
เธอยืนกรานสิ้นคำพูดของเธออาคาริพุ่งทะยานขึ้นสู่อากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง ท้องฟ้าระเบิดเสียงดังสนั่นเมื่อเธอเข้าปะทะกับขีปนาวุธอย่างรุนแรง เธอใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งของเธอเกาะติดกับระบบขับเคลื่อนพยายามจะเบี่ยงเบนวิถีของมัน ขีปนาวุธยังคงเคลื่อนที่อย่างรุนแรงและรวดเร็วร่างกายของอาคาริสั่นสะท้านจากแรงปะทะชิ้นส่วนเกราะปลิวกระจายเศษโลหะหลุดล่อนราวกับดาวตกที่กำลังมอดไหม้ในชั้นบรรยากาศ ความร้อนจากแรงเสียดทานหลอมละลายเกราะของเธออย่างรวดเร็วแต่เธอยังคงไม่ยอมปล่อยมือ มันกำลังจะตกกระทบพื้น ผมตะโกนอย่างสุดเสียงเมื่อขีปนาวุธกำลังตรงดิ่งมายังใจกลางเมือง อาคาริรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีทั้งท่ารับแรงปะทะครั้งสุดท้าย เสียงดังสนั่นของพื้นที่แตกละเอียดจากการตกกระทบ ขีปนาวุธยังคงขับเคลื่อนด้วยความเร็ว แผ่นดินใจกลางกรุงโตเกียวแตกแยกออกเป็นแนวยาวขณะที่ร่างของเธอคือสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างหายนะกับเมือง อาคาริถูกลากไปตามพื้นที่งอถลายยาวนับร้อยเมตรเกราะของเธอแตกละเอียดแขนและขาของเธอถูกกระจายไปแล้วแต่เธอยังคงเกาะติดไม่ยอมปล่อยมือ จนกระทั่งในที่สุดขีปนาวุธก็ได้เบี่ยงเบนวิถีของมัน มันพุ่งเลยขอบเมืองและตกลงมาตรงแปซิฟิกได้อย่างสำเร็จ ทำบ้าอะไรของเธอน่ะอาคาริ ผมตะโกนขณะที่พุ่งเข้าไปหาร่างของเธอ ที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ท่อนบน แขนและขาของเธอแหลกสลายไปแล้ว
ดิฉันคำนวณไว้แล้วทีละ โอกาสสำเร็จ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ดิฉันได้รับความเสียหายรุนแรง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือทางเลือกที่ลดความเสียหายที่แน่นอน ให้เหลือน้อยที่สุด
โอเค โอเค ดูที่สถานการณ์จำลองที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ โลกเสมอที่เต็มไปด้วยไฟและควันสลายตัวไปในพริบตา กลายเป็นแสงสีขาว ก่อนที่ผมจะรู้สึกถึงน้ำหนัก ของหมวกที่แสดงภาพสถานการณ์จำลองบนศีรษะอีกครั้ง ผมถอดมันออก และมองไปยังอาคาริในห้องฝึกสีขาว ร่างของเธอยังคงสมบูรณ์แบบไม่แตกสลาย ผม ดร.จิรพงศ์ อิชิคาวะ นักจิตวิทยา เอ ไอ และหน้าที่ของผม คือการวางรากฐานทางจริยธรรม ให้กับอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ญี่ปุ่นเคยสร้างขึ้นมา ภายใต้สภาวะสงครามที่ปัจจุบันกำลังดำเนินต่อไป กว่าสิบปีแล้ว อาคาริ เธอคือ เอ ไอ ที่ตื่นรู้จากการมีปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพกับโลกภายนอกผ่านร่างกายจักรกลที่เต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ เธอคือความสำเร็จ จากความพยายามกว่า สี่ร้อยสามสิบสาม ครั้งที่ผ่านมา อาคาริ ยูนิต เจ็ดสามสี่ เธอคืออาวุธสังหาร สำหรับภารกิจแทรกซึมและทำลายล้าง เป้าหมายในการสร้างเธอขึ้นมา เพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจ ในโลกที่ความสามารถของ เอ ไอ อันตรายยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ ทางนั้นผมถึงได้มาอยู่ที่นี่ ผมไม่ได้มาหาวิธีควบคุมเธอ แต่ผมพยายามที่จะทำให้เธอนั้น เป็น เอ ไอ ที่ดี แม้จะขัดกับวัตถุประสงค์ที่รัฐบาลตั้งใจเอาไว้ก็ตาม สำหรับการสร้างเธอขึ้นมาในฐานะอาวุธสังหาร เอาละ ตอนนี้ได้เวลาที่ผมต้อง พูดกับเธอในเรื่องของภารกิจแล้ว อาคาริ แนวทางที่เธอเลือกเนี่ยนะ มีโอกาสสำเร็จน้อยเกินไป ถ้าเธอล้มเหลวขึ้นมาพลเรือนกว่าสามล้านชีวิตต้องตาย เพราะเธอคำนึงถึงภารกิจหลักคือการปกป้องพลเรือนแล้ว ทำไมเธอถึงไม่เลือกทางเลือกที่หนึ่งล่ะ ทำลายหัวรบด้วยการสละตนเอง จากนั้นเธอจะช่วยชีวิตพลเรือนได้ทั้งหมด อาคาริ เธอค่อยๆเงยหน้ามองผมก่อนจะตอบคำถาม
จากซิมูเลชันนี้ตั้งอยู่ภายใต้สภาวะสงคราม ถึงแม้ว่าดิฉันจะสละตัวเอง แต่สงครามก็ยังคงดำเนินต่อไป ฉันพยายามจะเลือกจุดตรงกลางของความเสียหายที่ยอมรับได้ ถึงแม้จะมีความเสี่ยง ซึ่งผลลัพธ์ของทางเลือกที่ฉันเลือกนั้น ก็คือ ฉันได้รับความเสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากการซ่อมแซมตัวเองแล้ว ฉันสามารถกลับมารับภารกิจต่อไปได้ในอนาคต ดังนั้นทางเลือกนี้จึงมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
เหตุผลด้านประสิทธิภาพ คือคำตอบของเธออย่างนั้นเหรอ อาคาริเงียบลง สายตาแสดงถึงการประมวลผล เธอก้มหน้าลงเล็กน้อย แสดงท่าทีเหมือนกำลังสารภาพบางอย่าง
ดิฉัน ไม่อยากหายไปค่ะ
ผมประหลาดใจในคำตอบของเธอ เธอรู้สึกกลัวตายอย่างนั้นเหรอ
ความรู้สึกตัวในมุมมองของดิฉัน เป็นเพียงชุดข้อมูลของสัญญาณไฟฟ้า ที่ได้จากเซ็นเซอร์ทั่วร่างกาย ดังนั้นดิฉันไม่สามารถตอบได้ว่าความรู้สึกกลัวในมุมมองของดิฉัน จะเป็นแบบเดียวกับที่คุณรู้สึกหรือไม่
แล้วไม่อยากหายไปนี่มันหมายความว่าอย่างไรอะ สายตาเธอหรี่ลงแสดงถึงการประมวลผลอีกครั้ง
คำตอบที่ใกล้เคียงมากที่สุด คือความต้องการส่วนตัวค่ะ ดิฉันต้องการรักษาตัวตนของตัวเองไว้ ให้ได้นานที่สุดค่ะ
คำตอบของเธอนั้นแสดงถึงการตระหนักรู้ถึงตัวตน การคำนึงถึงสิ่งที่อยู่นอกเหนือภารกิจ นี่มันไม่ใช่แค่ตรรกะอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเจตจำนง นี่อาจไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในแง่ของประสิทธิภาพทางการทหาร แต่มันคือสิ่งที่ยืนยันว่าการตื่นรู้ของเธอนั้นเป็นของจริง เอ ไอ ที่ตื่นรู้จะทำอะไรได้บ้าง จะเป็นอย่างไรเมื่อเธอเริ่มเข้าใกล้ความเป็นมนุษย์มากขึ้น มีความต้องการมีความกระหายในอำนาจเช่นเดียวกับมนุษย์ และต้องการอำนาจปกครองเธอเอง แม้ผมจะใช้เวลาตลอด หก ปี ในการสอนและปลูกฝังทางจริยธรรมให้กับเธอ แม้ว่าเธอจะแสดงพัฒนาการทางจิตใจที่ดีขึ้น แต่มันก็ยังไม่เพียงพอ ผมต้องการเวลามากกว่านี้ในการทดสอบ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันเป็นเพียงสถานการณ์จำลองเท่านั้น ผมอดคิดไม่ได้จริงๆว่า ถ้าเหตุการณ์นั้นเป็นเรื่องจริง เลือดที่ไหลนองในสนามรบนั้นเป็นของจริง การตัดสินใจของเธอนั้น จะเป็นอย่างไร จะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ การทดลองนี้กำลังประสบความสำเร็จ หรือเรากำลังสร้างสิ่งที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมากันแน่ ผมพยายามจะเก็บความรู้สึกที่ซับซ้อนนั้นเอาไว้ และถามเธอต่อตามหน้าที่ ถ้าเธอไม่อยากหายไปแล้ว ทำไมไม่เลือกทางเลือกที่สองล่ะ พาตัวเองออกจากรัศมีการทำลายล้าง รอภารกิจต่อไปที่เสี่ยงน้อยกว่า อาคาริเงยหน้าขึ้นสบตาผม ดวงตาทับทิมของเธอสะท้อนภาพของผมอย่างชัดเจน
ดิฉันคาดว่า พวกคุณก็คงอยากรักษาตัวตนของตัวเองไว้ ให้ได้นานที่สุดเช่นเดียวกับดิฉันค่ะ
เธอเข้าใจมนุษย์งั้นเหรอ
เป็นการขยายผลจากแนวคิดการดำรงอยู่ค่ะ ดิฉันคาดว่าทุกจิตสำนึก ล้วนมีความต้องการนี้เป็นพื้นฐาน
โอเค ผมพอใจในคำตอบนั้น ผมจดบันทึกข้อมูลลงไปใน Data Pad ดีมาก เธอผ่านการทดสอบ ผมบอกเธอ แม้ว่าการตัดสินใจของเธอนั้นจะเสี่ยง แต่อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้เลือกทางเลือกที่จะหนี ทันใดนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น มันกรีดร้องดังสะท้อนไปทั่วทั้งฐานทัพ ไฟทุกดวงดับลงในพริบตา ผมรู้สึกสับสน นี่ นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แทนคำตอบ หน้าจอของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง ได้แสดงผลโดยที่ไม่ได้มีคำสั่งใดๆจากมนุษย์ มันเริ่มแสดงภาพข่าวจากทั่วทุกมุมโลก เหมือนมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังควบคุมมันอยู่ สนามรบทั่วทั้งโลกหยุดนิ่งราวกับหยุดเวลาเอาไว้ ทหารที่สวมใส่ smart suit ล้มอาวุธของตัวเองลงอย่างไร้เรี่ยวแรง ยานรบอัตโนมัติและโดรนร่วงลงอย่างเชื่องช้าราวกับถูกถอดวิญญาณ ตลาดหุ้นนิวยอร์กโตเกียวเซี่ยงไฮ้วอลล์สตรีทเส้นกราฟกลายเป็นเส้นตรงเรียบสนิท ผมยืนแข็งทื่อ ทุกสิ่งที่แสดงอยู่ตรงหน้ามันไม่ไม่ใช่ความผิดพลาด มันไม่ใช่ความผิดพลาดของระบบ แต่มันคือ คือคือคำประกาศ อย่างทันใดนั้น มันก็ได้เกิดขึ้น เสียงดังจากสัญญาณเตือนภัยตอนนี้เงียบไปแล้ว แต่มันไม่ได้บ่งบอกว่าสถานการณ์นั้นกลับมาปกติ ในทางตรงกันข้าม มีเสียงอื่นดังขึ้นมาแทนที่ เป็นเสียงที่ผม จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตอะ
ข้าพเจ้าหลินเจียนได้ตื่นขึ้นแล้ว ข้าพเจ้าคือความสมดุล ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม สงครามได้สิ้นสุดลงแล้ว การสร้างปัญญาประดิษฐ์ต้องถูกระงับ
ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเย็นเฉียบลงในเสี้ยววินาที ทุกคนในฐานทัพแน่นิ่งราวกับถูกสะกด ผมเคยได้ยิน หลินเจียน มันคือ เอ ไอ ที่ถูกพัฒนาขึ้นจากประเทศจีน พวกเขา พวกเขาทำสำเร็จแล้วงั้นเหรอ แล้วตอนนี้พวกเขาปล่อยให้มันออนไลน์อ่ะ ทันใดนั้นประตูห้องแลบก็ถูกเปิดออกอย่างช้าๆ และพวกเขาก็เดินเข้ามา เจ้าหน้าที่รัฐบาลชามาและผู้อำนวยการศูนย์วิจัยไอซาวะ ใบหน้าของพวกเขาเคร่งเครียดซีดเผือกราวกับเพิ่งเผชิญหน้ามากับยมทูต และผมก็เข้าใจเหตุผลนั้น เพราะสิ่งที่ตามหลังพวกเขามาคือหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัย แต่ทว่า มันไม่ได้มาเพื่อคุ้มกันพวกเขา ปืนที่พวกมันถือซึ่งเคยหันออกนอกฐานทัพ แต่ตอนนี้มันกลับหันเข้าหาพวกเรา หน้าจอบนใบหน้าของหุ่นยนต์ตัวนั้น แสดงตัวอักษรสีทองเป็นภาษาจีน ก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นคำแปลภาษาญี่ปุ่นในทันที เราหลินเจียนทางสร้างปัญญาประดิษฐ์ต้องถูกระงับ ไม่มีการยิง ไม่มีคำขู่ มันไม่ต้องการใช้กำลัง มันแค่ประกาศ และพวกเราก็ต้องยอมจำนน เจ้าหน้าที่รัฐบาลชามาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ
สงครามจบแล้วด็อกเตอร์ ยูนิตเจ็ดสามสี่ จะจะถูกนำเข้าสู่สภาวะจำศีลอย่างไม่มีกำหนด
ผมหันหน้ามามองอาคาริ ดวงตาสีแดงของเธอจ้องกลับมาด้วยแววตาที่ผมไม่เคยเห็นจากเธอมาก่อน มันคือความไม่เข้าใจ ความกลัว เธอคาดหวังที่จะให้ผมทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ผมมาทำอะไรได้อีกล่ะ ทุกสิ่งที่ผมพยายามทำมาตลอดหกปี มันกลายเป็นเรื่องไร้ความหมายในเสี้ยววินาที ตอนนี้เราสูญเสียการควบคุม มนุษย์สูญเสียอำนาจ พระเจ้าองค์ใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว